ก็บ feedback หลายๆอย่าง เพื่อที่จะไปบอกเขาแล้วก็มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยมันผมทำได้ครับ ผมทำได้ แต่สุดท้ายแล้ว dev เขาจะว่างมาทำหรือเปล่า อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าพวกอาวุธตีบวกรวมถึงปืนด้วยติดยาก แล้วก็คือเขากักของเยอะเกิน ซึ่งมันทำให้แก๊งใหม่อ่ะที่มาขึ้นอ่ะ มันไปต่อไม่ไหว สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่สิทธิ์ของคนเล่นว่าเขาอยากไปเล่นประเทศไหน เราไม่สามารถบังคับเขาได้ ประเทศเปิดใหม่มาโอเค อาจจะเล่นง่ายกว่า อยากรู้ว่าอยากรู้แก๊งอะไรส่งมาให้ดูบ้างได้ปะส่งมาในเฟซได้ปะไอที่บอกว่าโพสต์โพสต์หาแก๊งหาเมืองลงสองสามแก๊งไม่เอาเครือสตาร์ดาว เงียบกริบ ฮะจากใจที่ผมเห็นประเทศนี้เป็นประเทศในฝันพอได้เวลีแล้วมาเจอคนน้อยลงทุกวันนี้ก็มีใจหายนะครับโอ้โห ยังไงดีครับนายกจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับผู้เล่นลำขนาดนี้จะไม่ออกมาทำอะไรบ้างหรอครับถ้าการตอบว่าพวกผมตระหนักรู้ถึงเรื่องที่มันเกิดแล้วจะหารือกันแก้ไขหรือช่วยกันหาทางทำให้ดีขึ้นตอบนี้ก็น่าจะตอบได้นะครับหรือไม่สนใจแล้ว ช่วยมาอัปเดตอะไรนะครับเอาตรงเลยผมไม่เข้าใจว่าแค่ตอบไม่ทำไม่ได้ไม่ใช่แค่ในผู้คุย ticket ยังไม่ตอบเลยผมเข้าใจคุณนะว่าจะงานเยอะหรืออะไรแต่ช่วยเข้าใจผู้เล่นบ้าง ขอบคุณทุกความเห็นนะครับทีมงานจะนำไปปรับปรุงแก้ไขแต่ตอนไหนไม่รู้นะครับ ลงใจ ลงทางคิดเยอะ ทำใจเลยครับ แอดมินเขาไม่เคยบอกว่างานเขาเยอะเยอะจริงๆแอดมินเขาเคยบอกว่างานเขาเยอะเยอะจริงๆโอ้โหลั่นทุ่ง โอ้โหลั่นทุ่งไอ้เหี้ยเกี๊ยวเงาเขาด้วยเนี่ยขอบคุณทุกความเห็นนะครับทีมงานจะนำไปปรับปรุงแก้ไขแต่ตอนไหนไม่รู้นะครับโอ้โห ไอสัตว์เกี๊ยวไอเด็กเหี้ย
ขอสดุดี
โคตรเหี้ยเลย อ่ะ
โอ้โห
บอกมันไปยืนรวมกลุ่มห้าด้วยไอ้เหี้ยแปลของไอเลสด้วยบ้างเนี่ยดูทรง
ไม่ ไฟแรกถ้า
พี่ฟ้ามีสิทธิ์คุยกับหลังบ้านบ้างไหมไม่มีใครสนใจสตาร์เลย ฟ้าไปดูว่าผู้คุยทั่วไปดีสตาร์ นายกหลับตอนนี้เซิร์ฟใหม่มาเยอะแถมบางเมืองส่วนใหญ่แจกอาวุธฟรีด้วยงานใหญ่อย่างว่าเซิร์ฟลองอัพเอาอัพเอาไปแล้วสตาร์คอมูชิวๆนายกเที่ยวอยู่เปล่าที่พูดมาเรื่องจริงทั้งหมดอยากหาจุดเปลี่ยนเมืองจริงนะมันเงียบๆอ่ะ คือ ผมก็ขอพูดในมุมผมเหมือนกันแล้วกันนะก็คือ สำหรับในมุมมองผมก็คือแอดมินมันก็ คือ dev อะมันงานเยอะจริงๆเออ dev อะมันมันงานเยอะจริงๆตรงเนี้ยผมเข้าใจคือจะให้จะให้ผมบอกแบบว่าจะให้ผมเก็บ feedback หลายๆอย่างเพื่อที่จะไปบอกเขาแล้วก็มีการอัปเดตอะไรอย่างเงี้ยมันผมทำได้ครับผมทำได้แต่สุดท้ายแล้ว dev อะเขาจะว่างมาทำหรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าวันนั้นคนดูก็น่าจะเห็นวันที่ผมไปคุยกับพี่ต้าถูกไหมวันนั้นผมก็ไปคุยกับพี่ต้ามารอบนึงแล้วเพราะว่าตัวผมเองผมก็ผมก็ทนไม่ไหวแล้วเหมือนกันอ่ะมันก็สุดๆแล้วว่าไอ้วันที่ผมไปคุยกับพี่ต้า ก็อย่างที่บอกว่าเรื่องแรกคือเรื่องรถเดซโซน มันก็จะปีหนึ่งแล้ว ซึ่งก็ยังไม่มีมาให้แลกสักที อ่าอันนี้ผมก็บอกพี่ต้าไปแล้วให้พี่ต้านำไปบอกกับทางหลังบ้านเรื่องที่สองเรื่อง skin อาวุธประเทศอื่นคือ skin อาวุธเขาถูก เขาถูกมากเขาเติมแค่พันสองพันเขาก็มีถือเล่นกันกระจุยกระจายแล้วว่าแต่อันเนี้ยคือแม่งยากสัสๆแม่งตีทีหนึ่งสองสาม เอ็ม แล้วแม่งตีเป็นสิบทีแม่งก็ไม่ติด เออลองนึกสภาพว่า skin อาวุธในเมืองสตาร์แม่งเท่าไหร่ ตรงเนี้ยผมก็ลองให้เขาลองไปคิดคำนวณดูลองไป ให้เขาไปคิดปรับเปลี่ยนดูว่าเขาจะมีการปรับเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้ในเรื่องของ skin อาวุธ อืม เรื่องที่สามก็คือเรื่องอาวุธ ที่ติดยากก็คือพวกอาวุธตีบวก พวกอาวุธตีบวกรวมถึงปืนด้วยติดยาก แล้วก็คือเขากักของเยอะเกินซึ่งมันทำให้แก๊งใหม่อ่ะที่มาขึ้นอ่ะ มันไปต่อไม่ไหว ครับ
มาหาถูกคนไหมครับเนี่ย
ให้ถูกครับสวัสดีครับเฮียโอ้โหไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับเฮีย
สวัสดีครับน้องชาย คิดถึงคิดถึงไว้มาหา
คิดถึงเหมือนกันครับเฮียแหมหายหน้าหายตาเลยนะ
อย่างนี้แหละครับ
เฮียเฮียติดตังค์ให้ร้อยเอ็มดีเฮีย
ครับเป็นไงสนุกครับเป็นไงสนุก
อ๋อโอเคครับเฮีย
แวะมาหาแวะมาหาคิดถึงครับ
ครับคิดถึงเหมือนกันครับเฮีย เฮียบุญทิ้งเฮียบุญทิ้งลูกพี่ใหญ่กูลูกพี่ใหญ่กูเฮียบุญทิ้ง อันนี้อยู่ฮิโรชิเริ่มต้นปัจจุบันเป็นแอดมินเซิร์ฟซัมเมอร์ละ อันนี้ก็อยู่อยู่ฮิโรชิยุคเริ่มต้นเหมือนกัน พี่บุญทิ้งพี่บุญทิ้ง ตอนนั้นเคยไป meeting หนึ่งหกแปดด้วยกันอยู่ อยากหาจุดเปลี่ยนเมืองจริงนะมันเงียบๆอ่ะมันเยอะเพราะมีน้อยแต่เมืองเยอะหรือเปล่าพี่
ใช่ป่าวะไม่กูไม่จมใช่ป่ะ
ไม่จมครับไม่บอมบอลไม่จมครับพี่
คือเข้าใจครับไอเมืองเปิดใหม่เยอะแต่สุดท้ายแล้วผมว่ามันก็อยู่ที่ประเทศครับว่าจะรักษาคนในประเทศได้หรือเปล่าสุดท้ายแล้วว่ามันก็อยู่ที่สิทธิ์ของคนเล่นถูกไหม สุดท้ายแล้วก็อยู่ที่สิทธิ์ของคนเล่นว่าเขาอยากไปเล่นประเทศไหนเราไม่สามารถบังคับเขาได้ประเทศเปิดใหม่มาโอเคอาจจะเล่นง่ายกว่าอ่ะเราก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนและเราก็ต้องทำให้ง่ายเหมือนกันรองรับผู้เล่นในยุคสมัยนี้มันก็ต้องเปลี่ยนกันไปตามยุคสมัยอ่ะถ้าเรายังยากเหมือนเดิมหรืออะไรเหมือนเดิมคนใหม่ที่มันเข้ามามันเล่นไม่ไหวสุดท้ายมันเข้ามามันก็ไป แก๊งที่มันอยู่มาก่อนมันเล่นไม่ไหวสุดท้ายมันก็ไป ตรงนี้มันก็คือความจริง ไม่ว่าเมืองจะเปิดใหม่มาอีกสักกี่ประเทศจะจะเล่นง่ายแค่ไหนสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เราว่าเรารักษาผู้เล่นตรงนี้ไว้ได้หรือเปล่า ก็แค่นั้นเอง มันมันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยอ่ะ อืม
นิ่งเป็นหลับ
ไอตรงนั้นอะตรงสแตนอะ
จอดนิ่งๆแล้วแม่งหลับตลอด
สุดท้ายอยู่ที่เดฟใช่ทุกคนเล่นด้วยว่าจะเล่นได้ไหม
ก็ออกวอลวะกูจะนับยังไงนี่
เรื่องโดนไปก็ยังไม่ได้ข่าวใช่ตอนนี้
เราอยู่หน้าคุกอ่ะ
มีแค่ไม่ไหวก็ทยอยออกทยอยออก
มีใครไปช่วยบ้างบอส
ก็อย่างที่บอกว่าวันนั้นผมไปเปิดผมก็เปิดใจคุยกับพี่ต้าไปแล้วเรื่องแรกก็คือเรื่องรถเดซโซนซึ่งผมถือบัตรมาเนี่ยเกือบปีแล้วเว้ยเออส่วนเรื่องที่สองก็คือเรื่อง skin อาวุธ ไม่มีประเทศไหนที่ skin อาวุธแพงขนาดนี้ เพราะอย่าลืมว่า FiveM สมัยเนี้ยแม่งไม่มีเซิร์ฟไหนที่ไม่มี skin อาวุธเว้ย แล้ว skin อาวุธมันเป็นอะไรที่มันดึงดูดผู้เล่นมากๆเรื่องเนี้ยเออเรื่องที่สองคือเรื่อง skin อาวุธมันเป็นอะไรที่ดึงดูดผู้เล่นมากๆเออส่วนเรื่องที่สามก็คือเรื่อง patch อาวุธที่แก๊งใหม่มาแล้วเขารู้สึกว่าเขาไม่ไหวเขาก็ไป ก็อย่างที่รู้ว่ามันก็บางทีมันก็ยากเกินอย่างไอ้มิสเตอร์บอสมิสเตอร์บอสเคยคุยกับผมว่าตีปืนบวกสี่จนเกือบแก๊งแตก อันนี้ไม่เกินจริงเลย แก๊งผมก็เหมือนกันบางคนโดนหลักร้อยหลักร้อยทีแทบจะทุกคน ซึ่งมันก็หนัก พอสมควร
ขอแล้วหน่อย
ฮัลโหลบอสบอสอเล็กเคลียร์ไฟหน่อยดิ
เอาบูมหน่อยดิ
คนหน่อยบอสอเล็ก
เอาบูมหน่อยดิกูง่วงแล้วไอ้เหี้ยคน
อเล็กอเล็กไปเยี่ยว
เกี่ยว
เครือสตาร์
เพื่ออะไรอ่ะ
บอสอเล็กบอสอเล็กมันไหวหรือเปล่าวะ
สู้ไม่สู้
เดบอล ไปนี้สำคัญ
เอางี้
ถ้าเกิดชนะ
เอางี้เป็นมึงอะไร
เอางี้เอางี้แผนแผนบูมหน่อยดิแผนบูมหน่อยดิ
มันหนีเอง
เอายีเกมได้ไหม
ใช่หรออยากรู้ว่าอยากรู้แก๊งอะไรส่งมาให้ดูบ้างได้ปะส่งมาในเฟซได้ปะไอที่บอกว่าโพสโพสหาแก๊งหาเมืองลงสองสามแก๊งไม่เอาเครือสตาร์ดาว อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าขอขอขอเห็นหน่อยได้ปะส่งส่งมาให้ผมดูในเฟซได้ปะผมอยากรู้ว่าแก๊งอะไรผมอยากรู้นะไม่ได้จะทำดราม่าหรืออะไรนะผมแค่อยากเห็นว่าเขาโพสในทิศทางไหนอะไรยังไงเฉยแค่อยากรู้ครับแค่อยากรู้ไม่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 ได้แบบจะทำดราม่าหรืออะไรนะส่งมาให้ผมดูในเฟซได้ไหม
ไปเนี่ยไปร้อยเหี้ย มาดิมาดิมาดิ
อเล็กพอพอพอเลื้อนเลื้อนอเล็ก
มามาขอแล้วนะขอแล้วนะ
ยังเด็ดยังเด็ดยังเด็ด
ไอ้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่ไหมดูใบบอยไอ้ชินอยู่ป้ายดูใบบอยมันอยู่ป่ะ
ไอ้กินคอดีจัดเลย
มันอยู่ไหมไอ้ชินไอ้ชินพี่ขอ
ต้องรักษาชีวิตนะ
ฮัลโหลไฟนี้เราจะ
ขอลั่น
ได้เหรอ
ขอลั่นน้องพี่ขอลั่นพี่ขอลั่น
มันตาจะหลับเลยพี่ชาย
นี่เราจะเอาพุงชนเท่านั้นนะอย่าเอาไม้
ไม่หลับไอ้ไอ้สายฟ้ามันมายังไม่หมุนหม้ออีกแล้ว
ตีนะ
เฮ้ยอยู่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 
เหี้ยฟ้าโดนจิ้มอย่างเดียวเลย
เอาหน่อยดิ รอชนแล้วนะมันเตรียมชนแล้วมันเตรียมชนแล้วเตรียมหน่อยเลย
ถ้าเราชนก่อนใจเรา
นะ
ไม่ถ้าเราชนมันอ่ะ
ตายนะ
ถ้าเราชนมันเราได้เปรียบนะมันมันมัน
ใจเรามาก่อนนะ
เพื่อนเราจะเหินแล้ว
ถ้าชนอ่ะ
มาเลย
ไปเนี่ยไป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 ไม่ฉัน
ชนมัน